ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีเมษน่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีเมษ ด้านการงาน ระยะนี้สำหรับกลุ่มอาชีพที่ทำด้านการแพทย์ พยาบาล หรืองานที่ขายประกันขายยาต่างๆ จะค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ เป็นช่วงขาขึ้น การเดินทางไปเจรจาขายของต่างๆ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนเจ้าของธุรกิจจะเริ่มมีแนวทางขยับขยายมากขึ้นค่ะ ด้านการเงิน ระยะนี้อาจจะเสียทรัพย์ และมีเหตุต้องเดินทางไกล แต่ต้องระมัดระวังการเดินทางนะคะ อาจจะมีเฉี่ยวชนบ้างค่ะ หมั่นทำบุญถวายโลงศพ ไหว้พระ และรวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง มีปัญหาสุขภาพจึงมีเหตุให้ค่าใช้จ่ายกับญาติพี่น้องที่ป่วยค่ะ ด้านความรัก ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องรักสามเศร้า และใครที่แอบมีกิ๊กอยู่ จะถูกเปิดเผยในไม่ช้านะคะ ส่วนคนที่โสด ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากเกินไปเรื่องคนรักเก่า แอบคิดถึงความรักครั้งเก่าอยากจะขอคืนดี แต่ความสัมพันธ์นั้นจบลงแล้วค่ะ โอกาสกลับมาแทบจะไม่มีเลยนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety.